ฮายู
อายุ
อายุ
เย้ย
แฟนนางนี่เป็นคนทำใช่ไหม
อืม
พูดเบาๆหน่อยก็ได้
แล้วรู้ไหมว่าคนไหน
อืม
อุ้ยตาย คนนี้ฉันรู้จัก อากาศเย็นฉ่ำยามบ่ายเดือนพฤษภา ปี 2002 เราสองคนไป
เข้าเรื่องสักที
เข้าเรื่องสักที
ไอ้เร็วๆเรามาถึงหาดชาหลุงแล้ว
ฮะ ฮะฮะฮะ
พอเข้าไปปุ๊บแกล้งทำเป็นไม่รู้จักกันโอเค
อ๋ออ๋อ
หล่อนไปจีบผู้ชายเอาเอง
อ๋อ
ถ้าเซ็งที่ฮอแล้วอยากจะแวบส่งข้อความมาหาฉันนะฮะ
อ๋ออ๋อ
ไปเลยนะ
ฮะฮะใจเย็นไว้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 อะ นี่อ๋อขอโทษ
โอ้ยแตก มีอะไรยะ พูดมาเร็ว
เราจะมาทิ้งฉันแบบนี้ไม่ได้นะฉันกลัวถูกฉุดข่มขืนน่ะ
ไหนบอกจะไม่เกาะเป็นเหาฉลามไงอีนี่
อ่ะนะ ฉันไม่ใช่นักการเมืองนะยะ
เจ้าไงกันแน่หยา
ไหนหล่อนบอกว่าจะดูแลฉันยังไงล่ะ
เหรอแล้วไง
พาฉันเดินดูสักรอบก็ยังดี
เธอพูดเองนะ
อืม
รอบเดียวแน่นะ
อืม
ยื่นมือมา
อ่ะอันนี้นี่อืม
หมุนตามสิยะ
อ๋อเหรออ่ะหมุนตาม
ครบรอบแล้วไปละ
อ้าว อ๋อ แค่นี้เองเหรอ ซีซี ซีซี
โอ้ สวัสดีครับ
เจ้ยอุ้ยฝรั่ง สเปค มากแต่ว่า พูดภาษาไม่เป็น
ฮะ อ๋อ อืม
อุ๊ย ตามมาจริงด้วยตามมาแล้ว แต่ว่าเราพูดภาษาไม่เป็น
สวัสดีครับ
เอาวะ อ่ะ ฉันสบายดีขอบคุณแล้วคุณล่ะ
ผมสบายดี ขอบคุณมากครับ <laughs>
อ๋อ
ผมชื่อเรและคุณล่ะครับ
แล้วคุณล่ะ
เออก็ชื่อเรไงครับและคุณนะครับ
อ๋ออ๋ออ่าฮะ
เอ๊ะ อาฮะอะไรฮะ
อ่าฮะ
ชื่ออาฮะเหรอ <laughs> เออเออ
อ่าฮะ
มาคนเดียวเหรอครับ
คุณล่ะ
เออ คุณล่ะ
คุณล่ะ
เออก็คุณล่ะ
อ๋อใช่
เหรอครับ
ใช่
ผมก็เหมือนกัน
อืมอืม
เออ อืมมันก็โอเคนะ คือว่าอยู่คนเดียวก็ดีเหมือนกันนะครับ
อ๋อใช่
อืมแต่ว่า หาเพื่อนดีกว่าจะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวคุณว่าดีไหม
อ๋ออ๋อเออ ฉันเหรอ
เออ อืม ใช่ครับ
อ๋อ จ้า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 
ว่าไหม
อ๋อจ้า
โอเคไหม
อ๋อโอเคจ้า
อืมเออ
ว้าว คงรู้เรื่อง จากนั้น เราก็เริ่มคบหากัน เราต่างศรัทธาในรักแท้ว่าสามารถเอาชนะระยะทางได้
เออ อืมอืมอืม
อืม
เออ
เออฮะ
ดูดูนี่นี่
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โอ้โอ้ว้าว รักฉันเหรอ
ใช่
อ๋อ
เออ
มานี่ขอหน่อยอืมอ๋อ ว้าวอ๋อ โอ้ย อ้อโอ้ยอ้ออ๋อ อ๋อ อืม อืม อ๋ออ๋อโอ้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 ไม่หยุดเลยโอ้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 
ไหนเล่าต่อซิเกิดอะไรขึ้นอีก
เหมือนความสัมพันธ์มันเริ่มห่างเหินเขามัวแต่ยุ่งอยู่กับงานเลยยากที่จะติดต่อกัน ฉันเริ่มเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า ถ้าติดต่อไม่ได้จะทำไงฉันเริ่มระแวงแล้วก็เครียด จนในที่สุด เราทั้งคู่ก็ขาดกัน
Showtime
อ่ะ อืมอืมกล้ามเป็นมัดค่ะ
<laughs> ตายตายตาย <laughs> ยิ่งพูดยิ่งขำเนอะหล่อนเชื่อไหมว่าเมื่อวานนี้เกย์คิงนั่นมันแต่งตัวยังไง แสงเก่งรัดเปียแถมเสื้อเข้ารูปปัดขนตามาซะหนาเตอะอุ้ยฉันงี้แทบกรี๊ดสลบ <laughs> อุบาทหวาด
ยกยกยกข้าวยกข้าวยกยกสิอ่ะอืมอืมอืม อืม อ่าอืมโอ้ โอ้กล้ามขึ้นแล้วเป็นมัดแบบนี้แต่ผู้ชายได้แน่ๆเลยอืม
คุณไปการฝึกช่วยได้หรือเปล่า
เออมันก็ไม่เชิงอะครับ
ผมรู้ล่ะ
เออ
ว่ากันตามกฎแล้วสำหรับขั้นต่อไปคุณต้องลองใช้หุ่นสักตัว
หุ่นเหรอฮะ โอ้ เออไม่เอาดีกว่าครับ อ๋อ อุ๊ย สวัสดีครับ
ฮะ อ๋อ
เออ
หวัดดี
สวัสดีครับ เออ
อันนี้คุณ
คุณอ๋อ เออ
คุณพูดก่อนเนี่ย
คุณพูดก่อน เออ ครับ
อยากพูดอะไรก็พูดไปเลยสิ หนุ่มๆสมัยนี้เนาะด้านได้เอาอดแล้วก็บอก
เออ เออคืนนี้คุณว่างหรือเปล่า
ฮะ
เขาถามว่าคืนนี้เธอว่างไหม
อ๋อ เพื่อนผมอกหักผมคงต้องกลับบ้าน
อะไรนะ
เขาบอกว่าอกหักแล้วต้องกลับบ้าน
อกหักเหรอ
นี่พ่อหนุ่ม ขอนามบัตรเธอหน่อยสิ
อะไรนะ
โถ่เอ้ยฉันไม่โทรไปหลอกหลอนหรอกนะ
อ๋อได้ครับได้ เนี่ยฮะ
เขาอยากให้เธอโทรมาหาเขาก็เท่านั้น ฟังนะหนุ่มๆนี่คือเคล็ดไม่ลับคนอกหักขโมยหัวใจได้ง่าย อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือล่ะ
อ๋อ
<laughs> ต้องให้สอน
อืม <laughs> แฟนผมครับ
ไม่ต้องบอกให้โลกรู้นะอายเขานะ
<laughs> ไม่ต้องอายหรอกแฟนรุ่นเดอะ
ก็เขาอายนี่
ไปก่อนนะ
โอ้โชคดี